เลยเนี่ยมึง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชม
ขออนุญาตเลยได้ไหม
ตามสันดานค่ะ
มึงอัดมึงอัดแล้วเหรอ
อัดอยู่
ขออนุญาตเลย
เราจะพาท่านผู้ชม ไปสู่คาเฟ่ที่ดังที่สุดในภูเก็ตนะคะ
มันไม่ถึงที่สุดมันติดอันดับหนึ่งหนึ่งในสิบไม่ใช่เหรอ
อ่ะติดอันดับก็ได้ค่ะ
มึงอธิบายยังไม่ถึงเลยไปดูข้อมูลใหม่ไป
<laughs> เดี๋ยวข้อมูลเออข้อมูล
เออนั่นแหละ ข้อมูลเนี่ย
ไปดูข้อมูลมา เมื่อกี้เพิ่ง search ไปจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าร้านนี้ติดอันดับสิบหนึ่งในสิบของคาเฟ่ที่น่าเที่ยวที่สุดนะคะ ราคาก็
มื้อนี้พี่หมวยจ่าย
ไม่บันทึกเลยค่ะ อันนี้นะคะ คนขับรถนะคะ จ้างมานะคะ
มึงให้เงินด้วยแล้วกัน
ก็ วันละหมื่นนะคะ ก็เบาๆ
เฮ้ย
สร้างมาวันละหมื่นนะคะ
ถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ลงกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกันลงไปข้างล่างนะคะ
มึงบ่นอะไร มึงบ่นอะไรอ่ะ
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณแพตตี้
threemonkeys
threemonkeys นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ
เออขย้อนออกเลยนะ
ตอนนี้เราก็จะพาเข้าไปที่ร้านนะคะ
ไหมเลิกเล่น
ทำไมอ่ะ
ต้องรอ
นี่บรรยากาศหน้าร้านข้างบนนะคะ ก็พามาดูวิว
หวย
อืมคุยเอาไปสิ ได้สิคะเดี๋ยวเรานั่งกันตรงนี้นะคะ นี่เหรอ นะคะ กาแฟ มังกี้นะคะ เราก็จะ
แล้วก็ปรุงตามความหวานอ่ะ
อ๋อ
เป็นกาแฟหมักสองชั่วโมงเขาหมักไว้แล้วมึงคิดได้นะสองชั่วโมงไม่ต้องกลับบ้านพอดี เขาหมักไว้แล้ว
ออกมาก็ได้
พอพอพอเบาพอได้เบาเดี๋ยวมันหมดแล้วก็ใส่
อ่า อันนี้
นม
ใส่ครึ่ง
เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ
อืม
ผมสิแต่รออะไรล่ะ
ใส่สองช้อน
ผมสิปีเลยอ่ะ เหมือนกูมึงก็สวีทเลยแหละมันไม่มีผัวว่าเออเดี๋ยว
อันนี้คืออะไรคาราเมล
อืม น้ำตาลอ่ะน้ำตาลอ่ะน้ำตาลเขาเพิ่มแล้วอ่ะจะหวานมากนะเพิ่มชิมด้วย หุยดีอะมึงดูแก้วนะดูดูความสูตรแก้วนะ แล้วกลางร่มเนี่ย
อืม เนี่ยค่ะ
ไม่ใช่เขากลางให้กาแฟ
<laughs> เอาเหรอ
ของมึงไม่สำคัญขนาดนั้น
เอาเหรอ
กลางให้กาแฟ
การให้กาแฟ
ใช่ กาแฟเลยนะเรียกสิ แต่เขาบอกแนะนำอย่าใส่น้ำแข็งนะครับ มันต้องกินอย่างนี้จะอร่อยไปปะ
เข้มจัง ต้องใส่
ไม่ต้องนอนหรอกวันนี้
คาราเมลไปก่อน
วันนี้ไม่ต้องนอนหรอก
ไม่ต้องหวานมาก
ถ่ายรูปตอนบุกนะ
ใช่แล้วนี่ถ่ายวิดีโอไว้อยู่จ้ะ
อืม
อืมอุ้ย
อุ้ย ลีลานะกินก่อนนะ
อ่ะแกะก่อนเลย
อืม
อืมเป็นไง
ซูนเลยไอ้นมเงี้ยนะมึงขึ้นมาก ขึ้นมากหมอย
ครึ่งเลยเหรอ
ลองลองสักทีดิ ติดติดอ่ะติดมือใช่ไหม
อืม
หมอยเอามึงชอบกิน ไข่มันเครื่อง
นี่
โอ้ยมีช็อกโกแลตอ่ะ โอ้ยสวีทก่อนวาเลนไทน์เราพาแฟนมาสวีทก่อนวาเลนไทน์นะ
นี่นะคะสตรอเบอรี่
มาเที่ยวพาแฟนมาฉลองก่อนวาเลนไทน์ สตรอเบอร์แหลม
อืม ของขึ้นเลยปากเลยนะมึง
ขอแล้วกันนะลุงนะ
เสือให้กูสักสองชิ้นก็ได้นะ
เอ้าอย่าร้องดิ ให้มากกว่าพี่บอก แล้วจับเลยจับเลย
อืม
อะไรครับ
ผัวเมียกันเลย
เออเหมือนนะ
อืม
รักแม่ ฝรั่งขับดูเลย ทำไมใส่ขนาดนี้ หนัดยังยัง
มาอยู่
มึงต้องไปให้ไกลๆเห็นเขาก่อน เออให้รู้ว่ามีคนกำลังมาเดี๋ยวเอามาแล้ว
อืม ไปไหนแล้ว